มาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมีของไอเทมเข้ามาแจกอีกแล้วนะ จาก map PLS DONATE นะเพื่อนๆตอนนี้ไม่รู้ว่าหมวกใบนี้ที่จะแจกหรือว่าเป็นหมวกใบนี้ที่แจกนะ มันก็ดูเจ๋งทั้งสองใบอะแหละ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากได้ใบนี้หรือว่าใบนี้กันแน่ แต่ผมก็อยากได้ทั้งสองใบนะเขาจะแจกในเวลาห้าทุ่มของวันนี้นะ ซึ่งมันมีวิธีรับอยู่สองแบบอะแบบแรกก็คือจะต้องกดลิงก์ไอเทมเข้ามาแล้วก็จะมีปุ่มคำว่าซื้ออยู่ตรงเนี้ยเป็นปุ่มสีฟ้าๆพอกดซื้อเสร็จก็คือเราก็ได้เป็นเจ้าของเลย กับวิธีที่สองคือเราเข้าไปใน map PLS DONATE ปุ๊บให้เพื่อนหามุมวิ่งตรงมาตรงนี้ที่มีทีวีจอใหญ่จอยักษ์อยู่ตรงนี้นะไอ้ที่รับมันจะอยู่ตรงข้างๆ snowman ตัวเนี้ย ให้เพื่อนกดเข้าไปกดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยนะว่าตอนนี้มีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่ ตอนนี้อีกสองชั่วโมงก็จะได้แล้วนะเพื่อนๆ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใน map เข้าไปรับของไม่ได้ก็ให้เพื่อนๆกดมาตรงลิงก์ไอเทมที่ผมแปะไว้ด้านคลิปใต้ล่างนะแล้วก็กดรับ เพราะว่าผมเคย bug ไงคือ map มัน bug ไม่สามารถเข้ามากดรับใน map ได้ มันก็ต้องไปกดรับที่หน้าเว็บนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าบนโทรศัพท์จะทำได้หรือเปล่า ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะเพื่อนสำหรับ UGC นี้ก็มีภารกิจเพียงเท่านี้เลย แค่มากดรับแล้วก็รอเวลาเท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อน ไว้เจอกัน UGC หน้านะ บ๊ายบาย